สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันอังคารที่ 6 ธันวาคมครับสำหรับเมื่อวานครับให้ไปทั้งหมด 4 คู่ครับ ต้องบอกว่าผลงานครับ พอทนครับเมื่อวานครับคู่แรกครับเทียนจินไทเกอร์เจอกับกวางโจว FC คู่นี้ให้ต่อเทียนจินที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่นี้จบ 0-0 เสียไปเต็มๆครับคู่ที่ 2 ครับยังพอได้กินครับกินเต็มๆครับสะใจจริงๆครับสำหรับสเตอัวบูคาเรสเจอกับดาเซียมิโอเวนี่ครับคู่นี้สเตอัวบูคาเรสเปิดบ้านถล่มไป5-1ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่ที่ 3 เมื่อวานครับโครเอเชียเจอกับญี่ปุ่นครับคู่นี้ให้ต่อโครเอเชียที่ราคาครึ่งลูกครับ ใน 90 นาทีครับจบกันไป 1-1 ครับคู่นี้ครับต้องไปต่อเวลาพิเศษครับสุดท้ายครับดวลลูกโทษกันเป็นโครเอเชียที่ชนะได้ครับ คู่นี้ครับให้ต่อโครเอเชียครึ่งลูกครับในเวลาจบ 1-1 ครับต้องบอกเสียไปเต็มๆครับต้องบอกยอมรับจริงๆครับญี่ปุ่นเขาดีจริงๆครับปีนี้ครับถึงแม้สุดท้ายแล้วจะแพ้ลูกโทษไปตกรอบไปแต่พวกเขาครับสร้างความประทับใจให้พวกเราเหลือเกินครับสำหรับญี่ปุ่นครับคู่สุดท้ายครับบราซิลครับเจอกับเกาหลีใต้คู่นี้ให้ต่อบราซิลที่ลูกครึ่งครับเป็นบราซิลที่ถล่มเกาหลีใต้ไป4-1ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่ที่4ครับเมื่อวานครับวันนี้ครับกลับมาแก้ตัวใหม่อีกครั้งครับอีกวันหนึ่งครับ3คู่ครับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างริวโอเบโดพบกับลัสพามาครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการลงเตะในฟุตบอลลีกเซกุนดาหรือฟุตบอลลีก2ของสเปนนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับเตะกันเวลา 1:00 ตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ เรอัลโอเบโดครับหรือริวโอเบโดครับ อันดับ 14 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ18 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 23 คะแนนครับสำหรับลัสพามาจ่าฝูงตอนนี้ครับ18 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 34 คะแนนครับเราไปดูผลงานและสถิติที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของริวโอเบโดครับพวกเขาไปชนะเตเนริเฟ่ได้1-0ครับสำหรับ นัดที่ผ่านมาของลัสพามาครับพวกเขาบุกไปชนะสปอร์ติ้งกีคอนได้1-0ครับคู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดเป็นลัสพามาที่ชนะริวโอเบโดไปได้2-1ครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอลัสพามาครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับจ่าฝูงตอนนี้ครับลัสพามาพวกเขาต้องการเก็บ3คะแนนให้ได้วันนี้ครับเพื่อครองจ่าฝูงยาวๆครับสำหรับการมายืนริวโอเบโดวันนี้ครับไม่ใช่งานยากครับ ผมมองว่าน่าจะเก็บแต้มได้ครับถึงแม้ครับริวโอเบโดครับช่วงหลังครับพวกเขาจะทำฟอร์มได้ดีครับ5นัดหลังของพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับชนะไปถึง3นัดครับเสมอ2นัดครับยังไม่แพ้ใครครับผลงานของริวโอเบโดต้องบอกว่าที่ผ่านมา ดีครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับลาสพามัสเองพวกเขาทีมเยือนครับจ่าฝูงตอนนี้ใช่ย่อยเหมือนกันครับ5นัดหลังพวกเขาชนะไปถึง3เสมอ2นัดครับยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าใกล้เคียงครับถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่สำหรับคู่นี้วันนี้ครับมาเจอกันผมมองนะครับลาสพามัสพวกเขาดูดีกว่าเหนือกว่ากับแค่ราคาเสมอผมมองครับไม่น่าจะเสียเงินครับเต็มที่ก็เจ้าครับสำหรับลาสพามัสครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับลาสพามัสจ่าฝูงพวกเขาดีกว่าครับพวกเขาต้องการอยู่จ่าฝูงยาวๆครับสำหรับวันนี้ครับลาสพามัสไม่มีเสียเงินครับสำหรับคู่แรกให้ยืนพื้นไปเลยครับที่ราคาเสมอลาสพามัสครับเราไปต่อกันคู่ที่2วันนี้นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติโมร็อกโกเป็นการลงเตะในฟุตบอลโลกรอบ16 ทีมสุดท้ายครับ เตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับทีมชาติสเปนครับพวกเขาเข้ารอบมาเป็นที่2ของกลุ่ม E ครับ3นัดที่ผ่านมาครับพวกเขามี4คะแนนครับชนะ1นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดครับสำหรับ โมร็อกโกครับจ่าฝูงครับที่1ของกลุ่ม F ครับพวกเขาครับ3นัดชนะ2เสมอ1ครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับสเปนนัดแรกพวกเขาเปิดหัวมาอย่างยอดเยี่ยมครับถล่มคอสตาริกามา7-0ครับสำหรับนัดที่2พวกเขาเสมอกับเยอรมันมา1-1ครับนัดสุดท้ายครับพวกเขาพลิกล็อกครับแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป2-1ครับสำหรับ โมร็อกโกครับนัดแรกพวกเขาเสมอกับโครเอเชียมา0-0ครับนัดที่2ชนะเบลเยียมไป2-0ครับนัดสุดท้ายของ รอบแรกครับพวกเขาชนะแคนาดามาได้2-1ครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งครับเมื่อฟุตบอลโลกเมื่อ4ปีก่อนครับที่รัสเซียครับเป็นสเปนครับที่เสมอกับโมร็อกโกไป2-2ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นสเปนต่อ1ลูกครับผมมองนะครับวันนี้ครับฟุตบอลสเปนครับ น่าจะ จริงจังแล้วครับนัดนี้ครับหลังจากที่พวกเขาพลาดท่าให้กับญี่ปุ่นครับนัดสุดท้ายรอบแรกวันนี้พวกเขาต้องเตรียมการบ้านมาอย่างดีครับเจอกับทีมอย่างโมร็อกโกต้องบอกว่าโอ้โหเล่นดีเกินคาดครับโมร็อกโกทีมนี้ครับ พวกเขาครับโมร็อกโกวันนี้ครับพวกเขา มีเกมรับแล้วรอสวนกลับที่ดีครับมีเกม counter attack ที่ดีครับที่พร้อมลงโทษสเปนอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับวันนี้ทรงบอลจะออกมาเป็นสเปนครับที่ครองบอลเยอะกว่าครับแน่นอนครับฟุตบอลของพวกเขาครับสเปนสไตล์แบบนี้ครับ ครองบอลเข้าทำครับครองบอลเข้าทำแบบนี้ครับตลอดครับถ้าวันนี้ครับ สเปนครับเน้นครับน่าจะยิงโมร็อกโกได้วันนี้โมร็อกโกพวกเขาครับเจียมตัวเจียมใจมาอย่างดีครับพวกเขาแน่นอนครับ เป็นรองครับพวกเขาต้องเล่นในสไตล์ของพวกเขาที่เคยทำมาได้ครับสำหรับวันนี้ผมมองครับเป็นฟุตบอลเกมรุกกับเกมรับครับผมเชื่อเหลือเกินครับฟุตบอลครับ เกมรุกยังไงมันก็ได้เปรียบกว่าครับครองบอลอยู่ที่ตัวเองครับเก็บบอลอยู่ที่ตัวเองครับมีสิทธิ์ควบคุมเกมครับวันนี้ผมเชื่อว่าสเปนถ้าพวกเขาเน้นพวกเขาน่าจะครองเกมและ ทำประตูโมร็อกโกได้สำหรับคู่นี้ผมมองราคาอาจจะแพงไปครับแต่คู่นี้ครับสเปนดูดีกว่าครับคู่นี้ครับให้ไปเลยครับ1ลูกจากสเปนมีแน่นอนครับคู่ที่2ครับผมให้ไปเลยครับที่สเปนต่อ1ลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติโปรตุเกสเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับสำหรับ ทีมชาติโปรตุเกสครับเข้ารอบมาเป็นที่ 1 ของกลุ่ม H ครับสำหรับโปรตุเกสครับ3นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ 2 แพ้ 1 ครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม G ครับ3นัดที่ผ่านมาชนะ 2 แพ้ 1 เหมือนกันครับสำหรับ ผลงานรอบแรกของโปรตุเกสครับนัดแรกพวกเขาชนะกาน่ามา3-2ครับนัดที่ 2 พวกเขาชนะอุรุกวัยมา2-0ครับนัดสุดท้ายของรอบแรกพวกเขา แพ้ให้กับเกาหลีใต้ไป2-1ครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับนัดแรกพวกเขาชนะแคเมรูนมา 1-0 นัดที่ 2 แพ้ให้กับบราซิล 1-0 ครับนัดสุดท้ายของรอบแรกพวกเขาชนะเซอร์เบียมาได้3-2ครับคู่นี้เคยเจอกันมา 6 ครั้งครับเป็นโปรตุเกสที่ชนะได้ 3 ครั้งครับสวิตเซอร์แลนด์ชนะได้ 3 ครั้งครับต้องบอกคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันครับเวลาเจอกันครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อครึ่งลูกครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับฟุตบอลทันกันครับอยู่ในโซนยุโรปเหมือนกันครับรู้ไส้รู้พุงกันอย่างดีครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองนะครับถ้าจะ เลือกจิ้มคู่ใดคู่หนึ่งครับคู่นี้ผมมองว่าสวิตครับพวกเขายังมีเกมรับที่เหนียวแน่นครับมีเกมการเข้าทำที่ดูดีครับโปรตุเกสเองไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องเกมรุกต้องบอกว่าพวกเขามีสตาร์ดังครับมีผู้เล่น แนวรุกต้องบอกว่าโอ้โหเด็ดดวงหลายคนเหลือเกินที่บอกว่าเด็ดเด็ดครับทั้งบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเบราโดซินวาพวกนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดเราไม่ต้องพูดถึงครับนักเตะเกรดเอของพวกเขาแต่มาวันนี้ครับเป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นัดเดียวจบต้องบอกว่า ต่างคนต่างเก่งครับต่างคนต่างไม่อยากพลาดครับถ้าพลาดคือตกรอบกลับบ้านไปเลยเก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยครับสำหรับคู่นี้ครับจะเล่นกันตามแท็กติกของพวกเขาครับแน่นอนครับโปรตุเกสจะเป็นฝ่ายครองบอลและเข้าทำใส่สวิตเซอร์แลนด์แต่สวิตเซอร์แลนด์พวกเขาก็มีทีเด็ดที่ลูก counter attack ครับอย่าลืมนะครับพวกเขามา ไกลได้ขนาดนี้ครับ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับฟุตบอลทรงสไตล์ทัวร์นาเมนต์ต้องยกให้เขาสวิตผมเชื่อว่าฟุตบอลคู่นี้ครับไม่จบภายใน 90 นาทีน่าจะได้ต่อเวลาครับสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าในเกมครับ90 นาทีน่าจะเสมอกันครับคู่นี้รักบอลรองครับเชียร์สวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยกันครับคู่สุดท้ายให้รองสวิตเซอร์แลนด์ที่ราคา ครึ่งลูกครับสำหรับ วันนี้ครับ3คู่ฟุตบอลค่อนข้างจะมีน้อยครับมีน้อยแต่อยากให้ครับโอ้โหต้องบอกคัดมาแล้วครับ3คู่วันนี้เดี๋ยวให้สรุปให้ฟังนะว่าให้อะไรไปบ้างครับคู่แรกครับให้อยู่ที่ราคาเสมอลัดพามาครับคู่ที่2ให้ต่อสเปน1ลูกคู่ที่3ให้รอง สวิตเซอร์แลนด์ที่ราคาครึ่งลูกครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้ดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับ Sport Timeline ครับ